นิทานเรื่องพ่อคนดีที่หนึ่งเลย นิทานแสนอบอุ่นที่จะทำให้พ่อลูกรักกันทุกวัน ตอนเช้าพ่อปลุกฉัน ทุกๆวันเป็นแบบนี้ จมูกพ่อจั๊กจี้ จูบฉันทีเสียงดังฟอด ในโลกแสนกว้างใหญ่ มีที่ให้เที่ยวตลอด พ่อฉันเก่งสุดยอด พาสอดส่องลองสิ่งใหม่ พ่ออุ้มฉันนั่งบ่า ดูภูผาและป่าไพร ตัวพ่อช่างสูงใหญ่ ท้องฟ้าใสใกล้เพียงมือ เราเจอน้ำผึ้งหวาน เลยกินกันจนอิ่มตื้อ เผลอทำผึ้งแตกฮือ ต้องวิ่งตือลงเขามา พ่อจับฉันหมุนเล่น เหวี่ยงจนเห็นภาพลายตา หัวหมุนขาชี้ฟ้า แหมช่างน่าสนุกจริง คราใดฟ้าร้องครืน เมฆดำปื้น น่ากลัวยิ่ง พ่อให้ฉันแอบอิง นั่งอ้อยอิ่งรอฝนซา บางครั้งฝนตกพรำ พ่อนำฉันเล่นเริงร่า หลบฝนกันเถิดหนา ขาซ้ายขวาวิ่งเร็วไว แข่งวิ่งไปแม่น้ำ พ่อรีบดำดิ่งลงไป ฉันเกาะหลังพ่อไว้แล้วก็ว่ายไปด้วยกัน พ่อฉันแข็งแรงมาก ยกของหนักได้ไม่หวั่น ฉันอยากทำเหมือนกันในสักวันเมื่อฉันโต ฉันง่วงนอนคราใด พ่อกอดไว้ไม่โยกโย กลับบ้านพ่ออุ้มโอ โอละเหอุ่นสบาย พ่อฉันเล่านิทานเมื่อตะวันลับฟ้าไป เรานอนกอดกันไว้ ใต้แสงดาวพราวนภา พ่อฉันคือยอดหมี ดีเกินใครจะใฝ่หา ชิดใกล้ไม่ร้างรา ทุกเวลาตลอดไป เหนือรักพ่อครับ ฝันดีครับ